นับจากวันนี้ตั้งแต่เรามีจานใหญ่ใจแอนเนาะข้าวมันไก่เจ้าเดียวที่มันเป็นจานใหญ่ ที่นี่ไก่ตอนแม่จะนุ่ม ลูกค้าบางคนก็โอ้ชอบมากมันละลายในปากกินเพลิน ชิ้นใหญ่เต็มปากข้าวมันน้อยหอม แม่น่าจะออกทีวีไปร้อยกว่ารายการแล้วเนาะที่นี่ก็จะมีข้าวมันไก่ตอนเป็นหลัก แล้วมีข้าวมันไก่ต้ม แล้วก็คือข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ย่างรสเราก็กลมกล่อมไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคุณจะเป็นคนต่างชาติ เรากินราคาเดียว เราทำทุกอย่างให้เหมือนคนในครอบครัวเรากิน เรื่องไก่ไว้ใจแม่ สวัสดีค่ะ ชื่อแม่โอเล่ค่ะ เป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่สีเหลืองโภชนาสะพานควาย เมื่อก่อนมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวมันไก่ ตอนหลังก็หยุดขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวมันไก่อย่างเดียว โควิดมามันเงียบดูแล้วมันมันไม่โอเค เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเน้นข้าวมันไก่ดีกว่า เรานี่เป็นเจนสองแล้วลูก เจนแรกนี่เป็นคุณแม่ เราก็มารับช่วงต่อ ตอนที่ย้ายย้ายมาเนี่ยมันก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเอ้ยฉันจะขายได้ไม่ได้แต่ยังไงก็ต้องยืนหยัดว่าฉันจะต้องอยู่สะพานควาย เพราะฉันเกิดและเติบโตที่นี่ลูกค้าเก่าก็ค่อยๆตามกลับมาก็เพิ่มพูนลูกค้าใหม่ไป อาหารของเราเนี่ยก็เป็นร้านอาหารที่คนท้องถิ่นคนทั่วไปก็มากินกัน เราก็พัฒนาลูกค้ามากินแล้วก็อยากจะมากินอีกรู้จักเพราะว่าเราออกทีวีเยอะมั้งลูก
ร้านเราได้ แค่ข้ามคืนดังทั้งประเทศเลย
นับจากวันนี้ตั้งแต่เรามีจานใหญ่ใจแอนเนาะข้าวมันไก่เจ้าเดียวที่มันเป็นจานใหญ่แล้วเรียกจานใจแอนนี่คือชื่อเมนูแชร์กันถล่มทลายไลค์กระจายลูกถ้าจำไม่ผิดแม่น่าจะออกทีวีไปร้อยกว่ารายการแล้วเนาะรายการอาหารทุกรายการในเมืองไทย เราก็มีรายการทีวีจากไต้หวันฮ่องกงมาเลเซียสิงคโปร์มาถ่ายทำ
วันหนึ่งเนี่ยใช้ไก่วันละกี่กิโล
เฉลี่ยเฉลี่ยนะก็ประมาณข้าวสามสี่หม้อเนี่ยแล้วลูกไก่ก็ประมาณร้อยโล ที่นี่ก็จะมีข้าวมันไก่ตอนเป็นหลัก แล้วมีข้าวมันไก่ต้ม แล้วก็คือข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ย่าง ผสม แล้วก็มีข้าวมันไก่บ้าน ไก่บ้านคือไก่ไทย เนื้อน้อยๆหนังแห้งๆนั่นแหละไก่บ้าน ที่นี่ข้าวมันน้อยหอม เพราะเป็นมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไก่ตอนแม่จะนุ่ม ลูกค้าบางคนก็โอ้ชอบมากมันละลายในปากกินเพลิน ของแม่นี่สับเป็นท่อนๆเป็นคำๆชิ้นใหญ่เต็มปาก ไก่ทอดที่นี่เราก็ทอดเอง เราก็ทอดวันต่อวัน ทอดครั้งเดียวเราไม่ได้ใช้น้ำมันซ้ำไก่ย่างที่นี่ใช้เนื้อน่องเนื้อสะโพกมาย่างเราก็หมักคืนหนึ่งย่างเตาอบลมร้อนสำหรับคนชอบแห้งๆอ่ะถูกใจร้านแม่เนี่ยน้ำจิ้มรสชาติกลางๆไม่ได้เผ็ดมากรสเราก็กลมกล่อมไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยคุณจะเป็นคนต่างชาติ เรากินราคาเดียวแม่ไม่มีชาร์จไม่มีเชิดราคาเดียวกันหมดหนึ่งหน้าคือข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างหกสิบห้าบาท ไก่ผสมสองหน้าคือต้มผสมทอดต้มผสมย่างย่างผสมทอดเจ็ดสิบบาท ไก่บ้านจานละแปดสิบบาทข้าวมันไก่ใจแอนจะกี่หน้าก็หกร้อยเก้าสิบเก้านี่เมนู จริงๆแม่ว่าข้าวมันไก่น่ะอยู่ที่ความชอบของแม่นี่ขึ้นป้ายเลยนะ Thai chicken style แม่เป็นสไตล์ไทยนะ เรายืนยันว่าของเราควบคุมคุณภาพ รสชาติให้มันแบบมาตรฐานน่ะร้านแม่นโยบายชัดเจน ไม่ว่าอะไรเหลือแม่ไม่เคยเอากลับมาขายอีก หมดทุกวันต้องหมด <laughs> เราทำทุกอย่างให้เหมือนคนในครอบครัวเรากิน ฝากร้านนะคะ ก็อยู่ที่สะพานควายนั่นแหละลูก เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง หก แปด ห้า แปด หก เราเปิดร้าน แปดโมงถึง สามโมงเย็นลูก วันหยุดเหรอลูก แม่ขยันขยันเสาร์อาทิตย์แม่ไม่เคยหยุดเลย สองเดือนหยุดทีหนึ่งหรือว่าจะมีธุระหรือมีงานอะไรขายตลอดลูก คนไหนที่ได้ดูชีวิตติดรีวิวนะลูก ดูแล้วดูอีกดูแม่ก็มากินมาชิม เรื่องไก่ไว้ใจแม่